หลังจากฝนตกแล้ว ก็มานั่งเบิ่งธรรมชาติ มันแม่นความเพิ่น นกอยู่ถืกฟ้า ปลาอยู่ถืกน้ำ มันก็มีความสุข อยู่เป็นหมู่ กลุ่มบักใหญ่ นี่คือสิแม่นนกปากห่าง หลังจากฝนตกมา น้ำท่าเต็มท่งไฮ่ท่งนา นกก็พากันมาหาเหยื่อหากินหาอยู่ คนคือกัน ถ้ามีความสามัคคีกัน มีหยังคอยเว้าคอยจากัน บ่แม่นว่าหันหลังให้เว้าแต่พื้นกัน มันก็บ่มีหยังดีขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย คนใกล้กันล่ะสำคัญ ต่อหน้าก็เว้าจั่งหนึ่ง ลับหลังก็เว้าจั่งหนึ่ง บ่คือฝูงนก ที่รวบรวมกัน เบิ่งแหน่ ห่างไกลกันกับคนบ่ พากันหากินหาอยู่ หลังจากฝนฟ้าตกลงมา น้ำท่าเต็มไฮ่นา นี่บ่เพิ่นว่าความสามัคคีของฝูงสัตว์ นกในเมื่ออยู่ถืกฟ้า ปลาอยู่ถืกน้ำ ก็พากันหาอยู่หากินอย่างมีความสุข คนเฮาล่ะ อยู่นำกัน ต่อหน้าเว้าจั่งหนึ่ง เว้าย้องเว้ายอ แม่นติกันเพื่อก่อ หรือแม่นยอกันเพื่อทำลายก็บ่ฮู้จัก สำคัญคนเฮา บางคนนี่ติเฮาเด้ เขาอาจสิติเพื่อก่อ บางคนยกเฮา ย้องเฮา ยอเฮา อาจสิยอเพื่อทำลายก็มี เปรียบเสมือนซุมื้อนี่ แบบคน โอ้ย ต่อหน้าเว้ากัน หวานจ๋อย ดีจั่งซั้น ดีจั่งซี้ หันหลังมันพอสามก้าว เว้าพื้นเว้าขวัญกัน เฮ็ดหยังก็บ่ได้เพิ่งพาอาศัยกัน อันสำคัญ คนซุมื้อนี่ เอ้ย พี่บ่ฮู้จักน้อง ลุงบ่จักป้า อาวบ่จักอา ต่างคนต่างหา ได้ปลาตัวใหญ่ๆ เสี่ยงไปขายพุ้นเด้ บ่ได้ว่าสินำมาเฮ็ดเป็นข้าวปลาอาหารเลี้ยงสู่พ่อสู่แม่กิน บ่แหล้ว เป็นจั่งซั้น คน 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 คนจนมุ่นเอเล่ เคยเห็นบ่เพิ่นเฮ็ดข้าวละซอง ฮู้จักอยู่ตั่วข้าวละซอง สั่วสิเป็นเส้นข้าวละซองได้ บดแป้ง มุ่นจนละเอียด คนจนมุ่นเอเล่พุ้นเด้ จั่งสิเป็นข้าวละซองมากินได้ คนก็คือกันน่ะ เพิ่นว่า คน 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 โอ้ย เบิ่งแล้วสะออนมื้อนี้ เบิ่งฝูงนกตามธรรมชาติ หลังจากฝนฟ้าตกลงมา ก็ซูมได้ส่ำนี้ล่ะ ไกลจักหน่อย เบิ่งแหน่ เต็มท่งไฮ่ท่งนา ความเขียวขจีกำลังเริ่มขึ้นมาหลังจากฝนฟ้าพายุก็ได้ตกลงมาหลายพื้นที่ หลายพื้นที่ก็มีเทิงฝน เทิงลม เทิงลูกเห็บ เกิดวาตภัย เฮ็ดให้หลังคาม้างมุ่นไปตามๆ กัน สำหรับบางหม่องก็คือมีความสุขไปตามๆ กัน เปรียบเสมือนฝูงนก